เนี่ยเห็นเปลี่ยนชื่อใน
ฮัลโหลครับน้องพลอย
ฮะ
รักนะครับ
อะไรนี่ ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม
พลอยรักเบอร์สามนะ
ฮะ
พลอยรักเบอร์สามในบอร์ดนะ
ไม่
ใช่เปล่า
รักเบอร์หนึ่ง
โอเคได้
<laughs> แมวน่ารักจังขอบคุณครับเปิดเพลงพี่โก้หน่อยโอเค
จะ2 ล้านแล้วครับเพลงดีครับเพลงดี
พลอยน่าจะฟังไปสักล้านวิวแล้วแหละ
โม
จริง
ถ้าคนดูไม่บอกให้เปิดก็ไม่เคยฟังเนาะ
เปิดพอเปิดตั้งแต่เริ่มแรกนุ่น
ไม่ถ้าคนดูไม่บอกไง
ไม่คนดูไม่ได้บอกพลอยเปิด stream มาพลอยก็เปิดเลยเพลงอ่ะ เอ้ยเอ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่ง เสร็จฉันแน่ อย่า นอน นอน นอนพี่มี
ตึงยังครับ
โอ้เพื่อนเขาอยู่บนบ้านอะ
นี่บอก
แม่น นั่นไงเสียงเขาอะ พี่พลอยน่ารักอยู่แล้วขอบคุณครับ โอ้เก็บของบ่ได้ ใจให้ฉันเหมือนเวทมนต์ เสียงผมหล่อไหมครับ
ที่นี่ที่ไหนไม่ใช่ฝันอยากอยู่ตรงนี้นานนะเอ้ยมีคน อยู่เทิงบ้าน
โอเคครับ ฉันขอให้เธอมาอยู่กับฉัน เจ้าวิ่งวนเอียงนี่
เก็บของนี้
อ๋อ หรือ
โอ้โหมีคนสมัครเฟซมาซีโก้เอ็กซีพอยอะชื่อเฟซอะ
<laughs> ทุกคนดูปืน <laughs> โคตรใหญ่
ในบ้านล้มหนึ่งแล้วพลอยมันไปซ้ำโอ้โหโดนลัด
ขึ้นเลย
มีมันดัก
เขาลงเหรอ
ขึ้นมาละ
พี่โก้เขาลง เอ้ยมีคนขับรถ
ยิงรถดิ
เก็บของ โอ๊ยทำไมยิงไม่โดนนี่
ไม่พลอยพี่ยิงหัวไป2 เม็ดแล้วก็อีก119อ่ะไม่ตาย
สวัสดีครับขอบคุณ ตังตังใช่ไหมอ่ะเห็นเปลี่ยนชื่อใน
ฮัลโหลครับน้องพลอย
ฮะ
รักนะครับ
อะไรนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม พลอยชอบสีม่วงฮะ ข้างหลังสีพลอยขอบคุณค่ะทุกคนไปเม้นช่องพี่โก้พี่โก้เมิน หัวใจซีพลอยพลอยให้หัวใจแล้วพี่โก้วิ่งหนีอ่ะ ไปเม้นบอกว่าพี่โก้วิ่งหนีหัวใจซีพลอย เขาวิ่งหนีซะแล้ว ยายเมินดาวไม่ได้เมินทุกคนไปปั่นเม้นพี่โก้บอกว่าพี่โก้วิ่งหนีหัวใจซีพลอยให้หัวใจแต่พี่โก้วิ่งหนี ปิดไมค์อยู่ตอนนี้เราปิดไมค์อยู่
ฮัลโหลครับ
ไม่พลอยจะไม่เปิดไมค์
ฮัลโหลครับ
บอกเราพี่โก้หน่อยทำคลิปด้วยกันได้เฉยครับขอบคุณ18ดาวนะฮะ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมนี่
FC จากอินโดนีเซียเดี๋ยวนะ
ปิดไมค์ทำไมนี่
พี่พลอยเอ็กซิโก
ฮัลโหลครับขอโทษครับ
มีคนน้อยใจไม่ได้น้อยใจ อุ้ย
ฮัลโหลคือจะไม่เปิดไมค์คุยกันเลยใช่ไหมนี่
คงมีคนที่มากมายใจ มันสั่น เสียงแหบมากเลย
ฮะคือจะไม่เปิดไมค์คุยกั้นเลยใช่ไหม
โอ เปิดกูได้ เปิดกูได้แล้วครับ
ถ้าไม่เปิดไมค์มาคุยกันก็คืนนี้ก็คือจะไม่โทรไปบอกฝันดีแล้วนะนี่
โทรอะไรทุกคนพี่ก็ไม่ได้โทรมานะพี่ก็โคตรปั่นเลย น่ารักขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อนบอกผมก่อนว่าคุณยังไม่มีใคร บอกพี่โก้ไม่ต้องมาใกล้พลอยเลยเมื่อกี้นี่แบบ ช็อตเมื่อกี้นี่แบบ อย่าเขินสิเขินอะไรกันพลอยไม่ได้เขิน ช็อตเมื่อกี้นี่แบบ <laughs> นั่นอะไรนั่นอะไรกัน
ฮัลโหลครับคือจะไม่เปิดไมค์คุยกันเลยใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และอ้ายต้องทำอย่างไรจะพูดว่ารักเธอก็คงไม่ยิน
บอกเจ้าวิ่งหนีพลอย
ต่อให้เธอทำใจขอโทษเขาไม่เห็นไง อ่ะให้
ไปดีกว่า ไอ้บอยเยอะเกิน
อ่ะ พี่ไม่ใช้นี่พี่ให้หมดตัวนี่3ลูกเอาพี่ไม่เอาหรอกเอาเลย
เยอะเยอะ
น่ารักอยู่แล้วครับ
ไม่
เอาทำไมไม่น่ารักอ่ะน่ารักดิ
ก็ไม่น่ารักอะ
น่ารักครับ
ไม่ You can see me in my eye อู้ โอ้เขาเล่น VS อะ
อยู่ไหนครับ
อยู่กลางถนนเลยอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เดินไปสู้เลยไม่ไอวอลไม่มีไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวไหว
มา
ลงครับ
โอเคครับ ว่าจะโดดทำไมนี่
พี่ยิงไม่ตายอ่ะปืนบั๊กอ่ะ
พี่บอยนอนดึกไหมนอนดึกฮะขอบคุณดาวนะฮะ
นอนใน2 ทุ่ม
อะไรนี่ ซิโก้เอ็กซีพอยอะไรนี่ อ้าวทำไมมันสุดระยะอะ
เหมือน damage ไม่เข้าอ่ะยิงไม่เข้าเลยอ่ะดาวละ
โอ้ขอฉลามได้ไหมฮะ พลอยไม่มีฉลามอะ เล่นเก่งจังโอ้โห พลอยดาวรอบที่1,800,000แล้วนี่ มารับพี่โก้หน่อย บอก
โอเค
ทุกคนกดไลค์ให้พลอยยังนี่ กดไลค์ เร็ว กดแย้วกดรักกดรักทุกคนต้องกดรัก โอ้ยมองไม่เห็น <laughs> ซิมีซิไหน
ตัวเดียวบ้านด้านบนอ่ะ
ใช่ กระป๋อมอะไรแมวไม่ใช่กระป๋อม พี่บอยครับบอกรักผมหน่อยรักนะคะขอบคุณ35ดาวนะฮะ บอกรักอภิมุกหน่อย กดไลค์แทนไม่ได้หรอไม่ได้ต้องกดรักเท่านั้น กดรักกดรัก รักนะ ขอบคุณบิวนะคะ10 ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคฝนตก ต้องเอาโทรศัพท์แม่ส่งละ <laughs> ขอบคุณ10 ดาวนะ โอ้โหเกาะถึกเกิน พี่พลอยดื้อจริงๆบอกรักพี่โก้หน่อยสิ นี่น้องสปาย คนนี้จับคน ไม่น่าใช่แมวแล้วน่าจะเป็นกระป๋อม แมวสิ
ตึงไหมนี่
ตึง
อะ
ตึง